สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ มาเปิดร้านสาขาวินเซนต์นะครับร้านสารพัดบริการนะครับ ที่สาขาซอยเนินพลับหวานนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับอาจารย์วิภารัตน์นะครับ หรืออาจารย์แมวนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมเข้าคำถามแรกเลยแล้วกันนะครับ ว่าอาจารย์แมวรู้จัก ร้านวินเซนต์ได้ยังไงครับผม
อืมอันดับแรกที่รู้จักนะคะก็ผ่านเว็บค่ะ เข้าไปดูในเว็บอะค่ะ
ครับ
เสิร์ชหาข้อมูลเกี่ยวกับแฟรนไชส์แล้วก็ถึงได้รู้จักกับวินเซ็นท์ค่ะ
อืมครับผมและคิดยังไงครับผมคิดยังไงมาเปิดร้านวินเซนต์ร้านสารพัดบริการแบบนี้ครับ
อืมจริงๆก็เป็นอะไรที่ชอบอยู่แล้วค่ะเพราะว่า ทำงานด้านการตลาดส่วนใหญ่จะสอนเกี่ยวกับการบริหารงานการตลาดเกี่ยวกับงานบริการบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะก็คิดว่าตัวเองน่าจะมีความสามารถแล้วก็อาจจะเหมาะกับงานนี้จึงเลือกที่จะทำ
ครับ ครับ ก่อนมาเปิดร้านวินเซนต์นี่อาจารย์ทำอะไรมาก่อนครับผม
อืมก็สอนนะคะแล้วก็รับงานเกี่ยวกับด้านเอกสาร ก็ก็มีเกี่ยวข้องบ้างเกี่ยวกับคล้ายๆกับงานวินเซนต์นะคะพวกถ่ายเอกสารรับงานพิมพ์งานทำเล่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ จากที่ได้ไปสัมมนานะครับไปอบรมนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก็โอเคค่ะก็ดีได้ความรู้เยอะ
อ่า
ถึงแม้ว่าอาจจะเข้าได้ไม่ครบเอ่อทุกคอร์สอะค่ะ
ครับอาจจะมีอะไรอยากจะฝากบอกผู้ที่สนใจธุรกิจ ด้านแฟรนไชส์ร้านสารพัดบริการบ้างครับผม
อืมค่ะอันดับแรกนะคะก็ต้องศึกษาก่อนนะคะว่าแต่ละแฟรนไชส์ค่ะมีอะไรที่เอ่อเหมาะกับเราหรือว่าความสามารถเราเหมาะกับตรงนั้นหรือเปล่านะคะแล้วก็ ควบคุมถึงเอ่อการดูแลหรือว่า การบริหารงานทางหน้าของแฟรนไชส์ของบริษัทนั้นๆนะคะว่าเอ่อ มีความน่าเชื่อถือแค่ไหนเอ่อ รองรับหรือว่า ทำให้เรา ทำรายได้หรือว่าทำงานตัวเนี้ยได้ไปแค่ไหนอะค่ะคิดว่าน่าจะประมาณนี้
ครับ โอเคสุดท้ายนี้ก็ขอให้ร้านวินเซนต์เซ็นเตอร์นะสาขาเนินพลับหวานนะครับครับมีลูกค้าเยอะๆนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ